มาไก่นะจักหน่อย มันอยู่ในบ้าน
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมทุกคนวันนี้เป็นวันศุกร์เบลก็เปิดร้านเหมือนเช่นเคยนะคะ เมื่อเช้านี้ขับรถไปธุระกับพี่เตยมาตรงตลาดกกคอเนาะทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปขี่รีบไปรีบกลับนะคะกลับมาตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเจอลูกค้าขับรถผ่านเขาถามเบลว่าเปิดร้านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เบลก็เลยบอกว่าเปิดอยู่จ้าเปิดอยู่เบลขายของตั้งแต่เบลยังไม่ได้เปิดหน้าร้านเลยนะทุกคนลูกค้ามา สองสาม คนเนาะเบลก็ขายไปประมาณ สี่ห้า ถุงแล้วแหละที่อยู่หน้าร้านยังไม่ได้เปิดหน้าร้านพอลูกค้าออกไปปุ๊บเบลก็รีบเปิดหน้าร้านเลยเพราะว่าเบลจัดแจงทุกอย่างไว้ตั้งแต่ตอนลูกไปโรงเรียนนะคะลูกไปโรงเรียน เจ็ดโมงสี่สิบ เนาะน้ำแข็งมาส่งแล้วก็เบลก็จัดผักจัดอะไรต้มน้ำซุปน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูเตรียมของไว้นะคะในระดับหนึ่งแล้วก็ <coughs> อาบน้ำแต่งตัวทุกคนค่ะอาบน้ำแต่งตัวแล้วๆก็เดินไปซื้อกาแฟที่บ้านพี่เตยทีเนี้ยเบลอยากได้เอ่อ มีธุระอยู่ที่ตลาดนั่นแหละเบลก็เลยไปทุกคนไปแล้วก็กลับมาพอกลับมาก็รีบมาเปิดร้านทุกคนตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงฝ่าวเปิดร้านหน้าร้านจัดแจงหน้าร้านปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะคะอ่าวางถังขยะแล้วก็จะมีพวกเครื่องปรุงกระดาษเช็ดชู่อะไรอย่างเงี้ยเบลก็ตอกตะปูใส่เสาอ่าดังหน้าร้านไว้ทุกคนเอาไว้ห้อยกระดาษเช็ดชู่แบบนี้เนาะลูกค้าจะได้หยิบจับง่ายๆนะคะถังขยะก็อยู่ใกล้มือเครื่องปรุงเครื่องปรุงก็เราก็ครบนะคะพริกจีเอยผักสดเอยร้านเรามีครบแน่นอนเบลก็จัดเตรียมแบบนี้ทุกวันเลยนะคะทุกคนจัดแบบนี้ทุกมือเป๊ะๆทุกวันเลยนะคะมีบางครั้งอาจทำไม่ทันบ้างวันนี้ น้ำเขามาส่งช้านะทุกคนหนุนเขามาส่งตอนบ่ายนะเบลก็เลยเอาน้ำขวดอะไปวางให้ลูกค้ากินเอ่อที่อยู่บนโต๊ะก่อนเผื่อมีลูกค้ามานั่งกินที่ร้านนะคะร้านเบลก็จะมีทั้งซื้อกลับบ้านแล้วก็นั่งที่ร้านก็เยอะเหมือนกันแล้วแต่วันทุกคนจัดหน้าร้านเรียบร้อยเบลก็จะมาแต่งตัวให้ตัวเองนะคะใส่หมวกคลุมผมเรียบร้อยใส่เอี้ยมใส่อะไรนะคะเราก็จะเอาหมูตุ๋นที่ว่าเราตุ๋นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเป็นคั่วตับหมูเบลตุ๋นไว้ประมาณ สามโลกว่าๆนะคะ ทุกคนตุนไว้ตั้งแต่หมู่บ้านแล้วนะคะพอมาถึงเราก็จัดใส่หม้อที่เราเตรียมไว้จะได้หยิบจับได้ง่าย ทุกคนน้ำซุปน้ำซุปที่เหลือก็เอาไปเทใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวของเราได้ มันก็จะเข้มข้นไปอีกแบบทุกคนค่ะ มันจะเข้มข้นมากๆเลย เบลไม่ได้ไปซื้อของที่ตลาดนะคะ ไปแค่ธุระเฉยๆแล้วก็กลับมาทุกคน เพราะว่าของเบลก็ยังเหลืออยู่ผักเอยใดๆเอยก็ยังเหลืออยู่พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์น่าจะไปตลาดอยู่ทุกคน แต่ว่าวันนี้ไม่ไปพริกสดเบลไม่มีพริกสีเขียวเบลก็เลยมาเก็บเอาที่ข้างรั้วนี่แหละ ก็ยังมีพอให้เก็บนะ เราเสียบไม้ไปลูกค้าก็ไม่ได้กินเยอะขนาด เพราะว่ามันเผ็ดทุกคน สัก สองสามเม็ดก็คือจอดแล้วนะ มันเผ็ดแห้งจิ้มกับกะปิมันเข้ากันก็จริงแต่มันเผ็ดเกินไปว่ะบางคนก็สู้ไม่ไหว สักสองเม็ดเนี่ยคือโอเคเลย
หอมห่วยห่วยหอดเป็น
เอามาห่วยอยู่ ช่วงนี้บ่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้ว
เขาหันเปิดเขาขาเสื้ออยู่
อ๋อ อืม ไปรับเสือตั้งเนาะมันยังมีผู้ประทานโซมิน
เออไปรับดูไรสุดใจ
ยับดูหลายติ
ป้าเดี๋ยวพักมันหลายเบิดเลย
ห่วยหนูเก็บแล้วไม่หน่อย
อืม
ผู้ใดมาก็ได้กินนี่กะหล่ำหนูก็เก็บแล้วมื้อนี้
มึงขายของนอนน่ะ มึงกับแปะไว้หลายๆโลด
แปะบานเนี่ย
กะลำมึงสินี่
เต็มเออเต็ม
หวานดีบ่เบล
หวานซิมเบิ่งแม่หน่อย
อืม
งานหนูอั่นตัดมาเรื่อยอยู่ตัดขายกับพ้องกัน
อืม กะลำเอามาให้กู แม่แม่กำลังอ่อน ปลูกไว้สิบกว่าต้นนี่
หนูปลูกหาลังอันนี้ก็ตาย ที่แม่นได้อยู่แม่นทางหน้านี่ล่ะได้หลาย
หวานอยู่หันนี่
ทางหลังบ่ปานใด
หนอนจ่อมัน
ทางหลังนี่บ่ใหญ่ปานใด
ผักเขาหยิบเอาโลดก็ดี
จ้าหยิบเอาเลย
นี่ที่คง
จ้าถุงนั้นล่ะ
เงี้ยเลยก็สิกินนี่นะ
อืม แม่ก็บ่อุ่นท้อง
อ๋อ ผักกระ มันก็กรอบดี
แล้วแก้วกรอบอยู่
แต่ทั่วมันก็ปลูกเองเดียว
บ่บักถั่วซื้อแม่
เอ้
ถั่วปลูกยาก หนูนี่ปลูกบักถั่วบ่ได้เลย
เจ๊จอบบ่ปลูกแตงกว่าปีนี้
บ่ทันได้เห็นเฮ็ดหยังอยู่ตำแต่สาด
ตำสัตว์
อื้อ ตำสาดอย่างเดียวเลยยาย
ก็อยากคนก็สิติดไปตำที่มันมันบ่มีบักฮุงตำ
ของหนูก็อร่อยเอเลียอยู่ทั้งหลัง ก็ปอกจะแปรอยู่หน่อยๆ
นี่
<laughs> เราบ่เราบ่งามแม่นแม่นหน่อยปลูกบักหุ่งแหม
โอ้ยมันบ่งามค่อยจมมันตาย
บักหุ่งบักทั่ว
มันแก้ยากมันตายเบิดที่เดียว
อีหยังจังซี่ หนูเฮ็ดบ่ได้เลยบ่งามเลย
มันตายขึ้นมาก็ตายเบิด
อืม ปัดอันซุ่มกินใบเนี่ยเออค่อยแน่
อืม
กินแต่ใบมันน่ะนะ
โดนไปยางโอ้ยกินดูบักหุ่ง
จ้า ได้อันกินน้ำเขาอยู่คันกินใบ แต่ว่าคันเป็นบักหุ่งเป็นหมากนี่โอ้ยบักพริกแห้งแล้วสัตว์
หน่อย โอ้ช่องนึงไปขายนี่เอา ช่องนึงสิ เอาไปขาย ช่องว่าซั่น เย็นดีที่ถึง มันลงเนาะ
ยามร้อนจักสิส่ำใดล่ะแม่น้อย ยามร้อนก็สิร้อนหั้น
เย็นดีแต่คนอยู่ห่าง
หนูว่าอั่นยามฝนซื้อหลังคาใหม่อีพ่อเลาเปลี่ยนให้ใหม่
หลังคาจั่งใดอีก
หลังคาโอ้ยเบิ่งแหน่ฝนตกมันสิเอาอยู่ติ
โอ้หลังคานี่
เออ
โอ้เมียนอยู่
ว่าหนูอั่น ให้เลามาต่อให้อีกจักหน่อยนะ ได้ไม้หินอ่อนหนึ่งมาตั้งสามอันพอดี
เมียนอยู่ตั้งออกขยายออก
อืม
เหมาะดีอยู่ดอกนี่หลายมันดี
จ้ะ ว่าแต่อยู่ไปนำลูกไปซะละ
โอ้ยได้แต่ท่องถึงมาบ้านมีดีที่ท่องหลายถึง
อืม
ผมถึงเงาทางก็เป็น ทางข้าวกี่เสียง นั่นบ่ที่พอบ่เสีย อืม
ตรงนั้นเด็ดได้แล้ว
อันใด
เอาน้อยๆก็ได้แล้ว
สี่สิบบาท แล้วให้ ไปไป เอาไป
ราคาไปแล้ว สวัสดีครับ เอาเส้นเล็กครับผม
ที่นี่กับป้าน
ทานที่นี่ครับ
ครับไม่ใส่ผัก
ใช่ครับพิเศษนะครับ
พิเศษโอเคครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
บ้านเราเหมือนมีข้าวตามสั่งด้วยนะครับ
กัปตันอยากกินเหรอ
ใช่
ที่ทำให้อร่อย
อ๋อ ว่าอยู่ ก็ไปฝึกทำแล้ว
ฝึกทำแล้ว
แล้ววันนี้แล้วแหละผมว่า
<laughs>
บ้านเรามัน
มันหากินยากนะกับตันที่มันจะอร่อยอร่อยน่ะ
มัน คนมันทำไปไหน เงินนะครับ
บางคนเนี่ยอยู่ไม่ได้ไงเพราะว่ามันไอ้นี่มันไม่ค่อยมีใครซื้อเขาซื้อของมาแล้วมันอยู่ไม่ได้มันก็ยากไง
บางหายากมาก
อืม ต้องขับมีรถยนต์ขับออกไปข้างนอกนิดนึง
โอ้ขี้ข้าน ขี้ข้านซะครับเอาดีซะ
น่ากลัวมากมีรถอยู่กับยังขานอยู่โอ๊ย เงียบไหล
ข้านนี่เหรอครับ
น่ากลัว
ผมต้องโอน ค่าน้ำขวด
คนมาเลย
เท่าไหร่นะครับ
น้ำอะไรน้ำกินเหรอ
น้ำน้ำเปล่าเลย
ไม่ไม่อันนั้นพี่ไม่มีน้ำสีเหยือกกินเลยเปิดกินเลย
อ๋ออ๋อเหรอครับ
ไม่ต้องห่วงครับกินไปเลย
มีแคบมีแคบหมูไหม
ไม่มีครับ
เดี๋ยวอะไรมีแคบหมู
พี่ไม่ไปตลาดเลย
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับเปิดกินเลยกับตัน
โอเคครับ
น้ำเขายังไม่มาส่งพี่ก็เลยเอานั้นแทนก่อน
จะมาแล้ว
สี่สิบจ้ะ
เป็นหมองกินแล้ว
ขอบคุณค่ะ ว่าไก่นะจักหน่อย มันอยู่ในบ้าน
ไม่ไก่รอกโยกกับตัว
แม่นบอยอบตนี่แม่นบอ ขอบคุณค่ะ กินนี่เนาะ
จ้ะ ลืมโทรศัพท์
ไว้เสร็จ
โทรหายายเตยมื้อเช้าเพิ่นก็บ่รับสาย
เอาคนคือบ่หลับ
จัก ยายได้ลืมโทรศัพท์หรอกบัดนี้เพิ่นเปิดอยู่หวะน่ะ
เปิดแล้ว บ่แม่นนั่นเพิ่นบ่ได้ยินบ่
จังหวะยายโทรสองเที่ยพู้นเดะ
บ่ลูกค้ามันหลายบางนึงนั่น
โทรโดนเติบแล้ว
เออ
โทรแต่สิบเอ็ดโมง
แม่นบ่
อืม
สิแม่นเพิ่นบ่ได้ยินนั่นหรือจั่งใดบ่ได้เปิดโทรศัพท์
ยายว่าเพิ่นเปิดร้านไป
นี่บ่บางแล้วบ่คน มันมาหลายอยู่เด้บางนึงอืม
ก็สั่งแซ่เขียวปั้นให้ยายเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวมีเบอร์เพิ่นบ่
อัน เดี๋ยว เอาชาเขียวปั่น
แม่นโทรสั่งไปยายกินก๋วยเตี๋ยวแล้วยายสิเข้า
โอเค ยังจ้ะ
เอาเส้นเล็กถุงนึง
เอาใส่ถุงเนาะ
ค่ะ
เอาชาเขียวปั่นซื่อๆแม่นบ่
แม่น
บ่ใส่หยังอื่นเพิ่มเติม
บ่บอกของยายเพ็ญน่ะเพิ่นฮู้
ของยายเพ็ญหูจักเลย
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้เพิ่นก่อนโลดว่างจังโทรให้ยาย
จ้าจ้าโอเคอันนี้ของยายเพิ่นได้ละ อันเพิ่นรับเด้อ
เออถ้าเพิ่นรับถ้าบ่รับก็บ่เป็นหยังให้ยายขี่ไปแต่ว่ายายย้านเพิ่นมีคิวนะ
เออ เอานึกคนหลายอีหลี
อืมยินแม่นเนาะบ่ได้ยินนะ
อืม คนหลายมันว่างรับบ่ได้ไง
อืม
มือก็ตำบักหุ่งทั้งสิน้ำปั่น ลูกชายเราบ่อยู่เด้มื้อนี้ไปโรงเรียน
เออเราผู้เดียวเนาะ
อืม ลูกเที่ยลูกชายอยู่ไคแน่อยู่เด้ซอยกันผู้ละอัน
อืม
พริกกะเหรี่ยงกี้มื้อนี้เผ็ดบ่เพิ่น
อืม เป็นตาเผ็ดเนาะ
เก็บเก็บเอาอยู่สวนนี่
ยายบ้านเป็นตาเผ็ดอยู่
<laughs> กะเหรี่ยงมันหวานเป็นตาเผ็ดคัก มื้อนั้นเย่ได้ยินหมู่หนูกินเหล้าบ่
ฮะ
มื้อนั้นเย่ได้ยินหมู่หนูกินเหล้า
ยายห้องใส่อยู่ได้เหรอ
แม่นบ่
เออยายเลี้ยวพอดี
บ่ได้นั่งกินอยู่ฮอดตีสองแหม
ยายห้องใส่อยู่บ่พากันได้ยิน
หูดับแล้วเด้อยายเพ็ญบ่ได้ยินหรอก
ยายยายเขามาเด็กๆนะมื้อนั้น
เออ
ไอ้บ่แวะเดี๋ยวอีอ่อนมันสิบ่ได้
แม่นบ่
<laughs> ยายเลี้ยว
คันเราเว้าแล้วเป็นจั่งซั้นเด้
เออยายขี่รถอันซาเล้งตัวเข้ามา
แม่นบ่
ยายห้องใส่อยู่
เออ เส้นเล็กได้แล้วนะคะ
แซวแซวอยู่ เสียงเชี่ยวเชี่ยวอยู่
มากันเซี่ยวเซี่ยวหรือยายตอยยางมาด่าจ้อ แต่ดอยด่า
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวกลับแล้ว
ผักเอาไหม
มันโอนมาได้ไหมเออตรงนี้
สแกนไม่ได้หรอ
เท่าไหร่จ้ะ
สี่สิบจ้ะ
บ่อน
โอ้ยขนส่ง
สิโอนจ่ายค่าของ
ผักหยิบได้เลยนะ ขอบคุณครับ
<laughs> ทำไมถือกระเป๋าให้ด้วยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อน
ไม่มีเมนูร้านเหรอ
ฮะ
ไม่มีเมนูร้านเหรอ
ใช่ หิวไหมคะ
หนูเอา
เอาเลย
เส้นใหญ่
ฮะ เส้นใหญ่ เส้นใหญ่อะไร
เอาลูกเอาเส้นใหญ่นั่นแหละ
เส้นใหญ่
เอาเส้นใหญ่แค่อันเดียว
ได้อะไรมา
แม่ทั้งหมดสิบเอ็ดบาท
ได้ตังทอนไหม
ได้อยู่
ไหนตังทอนแม่ <laughs>
เอาแม่ทำชน
อ๋อ กินแต่อมยิ้มนะ
หนูวิ่งไป ค่ะคุณค่ะนะเข้าบ้าน
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะลูก
อันน่าสนุกไหม
ขายของเพลินดีนะทุกคนตอนที่เบลไม่ได้ตั้งกล้องลูกค้าเข้าเต็มเลยเบลไปตั้งกล้องไม่ทันนะคะก็เลยไม่ได้เก็บภาพมาฝากทุกคนเลยได้แค่นิดเดียวเนาะลูกพอลูกค้าเข้าอย่างเงี้ยมันต้องรีบเนาะว่าต่างคนที่เขามาซื้อเขาก็จะหิวมากแล้วก็ต้องการแบบรวดเร็วโมโหหิวอ่ะทุกคนก็ต้องรีบทำให้มันอ่าปลีกตัวออกไปที่อื่นไม่ได้เลยนอกจากแบบมีจังหวะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมีคนแบบลูกค้าประจำที่รู้จักเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยมาตั้งกล้องทันทันก็ทันนะทุกคนบางทีมันไม่ทันเบลก็ได้นั่งไปจนถึง บ่ายสามโมงกว่าๆเนาะรถรับส่งพี่อดินก็ไม่เกินบ่ายสามห้าสิบก็ถึงบ้านแล้วนะคะไม่เกินสี่โมงแล้วแต่ว่าวันนี้เด็กๆบนรถเยอะได้จอดส่งคนนั้นคนนี้เยอะกว่าจะมาถึงเราก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่เกินสี่โมงเย็นก็มาถึงบ้านนะทุกคนเด็กๆกลับมาบ้านก็บอกว่าอยากกินขนมพี่อดินเนี่ยอยากกินผัดเส้นใหญ่เหมือนเมื่อคืนได้ไหมไม่เอามาม่าหนูเอาเส้นใหญ่อย่างเดียวนะโอ้ยอย่าว่าเด้อทุกคนผัดซีอิ๊วใส่ไข่นะแซ่บเด้อขอลองแปลว่าทำแล้วก็ถ่ายรูปลง Facebook ใช่ไหมทีเนี้ย มีคนอยากกินเพื่อนนี่แหละเขาแบบซื้อเลยทำขายเลยอะไรเงี้ยเบลเองยังไม่มั่นใจในตัวเราเองเลยว่าเบลจะทำได้ไหมแต่ว่าอ่าก็ขายให้เพื่อนเหมือนกันวันนี้เอาจัดแบบหกสิบบาทเลยเด้อเอาแบบจุกๆเขาเพื่อนว่านะทุกคนเบลก็เลยจัดให้เลยนะคะได้ขายไปอยู่นะผัดมาม่าเมื่อวันนี้กล่องหนึ่งแล้วก็พอลูกกลับมาเบลก็เลยผัดซีอิ๊วให้พี่อดินแล้วก็มีลูกค้าเข้าสองคนนั่งกินที่ร้านทุกคนปิดร้านตอนประมาณห้าโมงเย็นนะคะพอห้าโมงเย็นเบลก็ว่าจะปลูกผักตั้งหลายวันแล้วแหละเบลซื้อเมล็ดผักของคะน้าคะน้าไม่ใช่คะน้าต้นนะทุกคนที่มันเป็นใบเขียวๆอ่ะกินใบคะน้ากินใบซื้อมาอ่าประมาณสี่ถุงว่าจะมาปลูกสักสองแปลงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บอ่าสลัดที่อยู่ตรงนี้ยังเหลืออยู่นะคะเก็บให้ลูกค้าไปกินกับลูกก๋วยเตี๋ยวไปเลยแล้วก็จะขุดแปลงแปลงนี้แหละเดี๋ยวจะปลูกคะน้าสักสองแปลงเพราะว่าสลัดเราปลูกไปสอง สองแปลงครึ่งนะคะสลัดแปลงครึ่งแล้วก็มีพวกกระหล่ำที่มันยังไม่โตทุกคนผักบุ้ง เบลน่าจะรื้อออกรอบถ้ามันโตก่อนรอให้มันโตเบลเบลจะรื้อออกแล้วก็ปลูกสลัดให้หมดเลยเขาจะได้เลือกเอาว่าจะปลูกอันไหนแต่ผักบุ้งอ่ะน้อยที่เบลจะเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยว texture รสชาติมันต่างกันเบลว่าคะน้ามันอร่อยกว่าจริงๆเออขอบคุณคำแนะนำจากทุกคนเลยนะคะที่แบบว่าใส่ผักนู่นนี่มันอร่อยแล้วลูกค้าก็แบบมาบอกเลยว่าคะน้าอร่อยมากแต่เบลกินเบลก็ชอบคะน้าเหมือนกันแต่ถ้าไม่มีก็ผักบุ้งก็ได้ใส่ถั่วงอกอะไรเงี้ยมันก็เข้ากันอยู่แล้วนะคะเบลก็ปลูกผักแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วยป้าเบลเอาปุ๋ยขี้วัวมาจากที่ไหนไม่รู้แกเอามาให้เบลสองถุงนะคะก็ว่าให้เบลเอามาปลูกผักนี่แหละเบลก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหลังบ้านอะไรเงี้ยคือขายของก็แบบปวดขามากทุกคนเหนื่อยแบบสายสายตัวแทบขาดเลยบางวันกว่าจะล้างของเสร็จเนาะเพราะว่าถ้าเรามาล้างของตอนกลางวันนะตอนที่ว่าเราตื่นขึ้นมามันจะเหนื่อยกว่าเดิมเราต้องทำเสร็จแล้วคือล้างทำความสะอาดเก็บกวาดให้มันเรียบร้อยไปเลยตื่นขึ้นมาคือต้มน้ำซุปใหม่แล้วก็ล้างผักจัดหน้าร้านพร้อมขายทันทีแบบนี้เลยทุกคนเบลก็ใส่ปุ๋ยทุกอย่างนะคะเบลจะมีทั้งปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้วัว ขี้วัวอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำหมักผลไม้ของเบลด้วยแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เบลจะเบลจะใส่ปุ๋ยเคมีที่เป็นเป็นปุ๋ยสูตรสิบห้าปุ๋ยสูตรสิบหกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แต่ว่าจะไม่มากถ้าเป็นกินใบเบลใส่แค่ขี้วัวอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นพวกกะหล่ำหรือข้าวโพดอะไรเงี้ยอ่ะสิบหก สิบห้าเบลใส่ประมาณนั้นเลยนะคะเป็นการปรุงดินแบบไม่ยากเบลปรุงดินก็ ช่วงแรกที่ว่าเริ่มเข้าหน้าหนาวที่ว่าเราจะปลูกผักอ่ะคือเบลปล่อยปล่อยแปลงผักตากดินเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเลยนะแล้วเบลเอาต้นกล้วย <coughs> เอาต้นกล้วยเอาขี้วัวเอาน้ำหมักผลไม้ที่จะต้องใส่ อี เอ็ม กากน้ำตาลที่เราหมักไว้เป็นปีน่ะเอามาใส่เปลือกไข่หรือเศษอาหารอย่างเงี้ยเราเอามาใส่ใครสำหรับใครที่จะปลูกผักนะเพราะว่าหลายๆคนก็ทัก ดี เอ็ม มาหาเบลว่าทำแปลงผักให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยคือเบลก่อนที่เบลจะเริ่มปลูกผักในฤดูหนาวเบลจะหมักดินเบลไว้ก่อนคือเพิ่มสารอาหารให้ในแปลงของเราอยู่แล้วเพราะดินดินเก่ายังไงก็ไม่มีธาตุอาหารเราก็ต้องเพิ่มสารอาหารธาตุอาหารให้เขานะคะพอเราปลูกผักรอบแรกไปนะผักมันจะงามใช่ไหมพอเราปลูกรอบสองถ้าเราไม่ใส่ขี้วัวหรือแกบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีธาตุอาหารธาตุอาหารมันจะน้อยอย่างเงี้ยพวกผักมันจะแย่งสารอาหารกันมันจะโตไม่เท่ากันอะไรแบบนี้อันนี้คือสำหรับที่เบลปลูกนะเบลปลูกแบบง่ายๆไม่ค่อยมีต้นทุนมากแล้วก็ไม่คาดหวังว่าผักของเราเนี่ยจะโตแบบสวยมางามขอแค่มีใบขึ้นให้เบลแล้วก็โตพอที่เราจะได้เก็บเล็กๆน้อยๆก็แค่นั้นก็ดีแล้วนะคะเบลก็จะปรุงดินประมาณนี้นะคะมีแกลบมีขี้วัวแล้วก็ดินเดิมนะคะส่วนหว่านเมล็ดลงผสมกันใช่ไหมหว่านเมล็ดลงแล้วอ่ะเราก็เอา ดินพีทมอสนะทุกคนมันเป็นดินแบบเพาะปลูกเอามาโรยแบบบางๆแล้วก็เอาแกลบโรยนิดนึงรดน้ำให้มันชุ่มเช้าเย็นพอเขาแบบ แตกใบขึ้นมาหน่อยนะผักเนี่ยผักกินใบรดน้ำเช้าเย็นอ่ะเขาจะชอบมากๆเลยสำหรับที่เบลปลูกนะของเบลขั้นตอนไม่เยอะ คือเท่านี้เลยแล้วแปลงผักอ่ะเราทำแบบนี้ก่ออิฐบล็อกไว้ใช่ไหมดินมันจะไม่รั่วไหลไปที่อื่นแล้วเราเราจะไม่ต้องมาขุดแปลงผักพร่ำเพรื่อนะคะแล้วก็สวยงามด้วยนะเบลปลูกไว้อ่าเราใช้ทุกวันแน่นอนแหละว่าผักมันโตไม่ทันเราก็ซื้อด้วยปลูกด้วยเพื่อความสวยงามด้วยนะคะเบลชอบนะคะความชอบส่วนตัวเราด้วยมันก็เลยทำให้เรามีความสุขในการปลูกผักแล้วก็บางทีไม่หาผักไม่ทันก็ได้เก็บในสวนแบบไปตลาดซื้อผักมาเยอะวันนี้ไม่ได้ไปเก็บในสวนก็ได้อะไรแบบนี้มันก็จะเป็นความสุขทางใจของเราเราชอบแบบไหนเราเลือกเลยทุกวันนี้เบลไม่ค่อยคาดหวังว่าชีวิตจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นขอแค่วันนี้ตื่นขึ้นมาเรามีแรงทำงานส่งลูกไปโรงเรียนลูกกินอิ่มนอนหลับพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเบลไม่รู้เบลปล่อยผ่านแล้วก็ทำแก้ไขปัญหาในแต่ละวันทุกๆวันให้มันดีก็พอนะคะพอใจในสิ่งที่เฮามีนี่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วชีวิตเรียบง่ายมากๆเลยทุกคนไม่ไม่ค่อยคาดหวังกับชีวิตอะไรมากมายนะอยู่ไปสละทุกคนค่ะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วมั้งในชีวิตเนาะคนเราวิบากกรรมไม่เหมือนกันคนนั้นเจอแบบนี้คนนี้เจอแบบนั้นเบลเองก็เจอต่างกันเนาะความสุขแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่ที่เราจริงๆวันนี้ก็ปลูกผักรดน้ำต้นไม้เรียบร้อยนะคะก็จะเก็บกวาดทำความสะอาดเรียบร้อยพรุ่งนี้วันเสาร์ก็จะมาต้มน้ำซุปเหมือนเดิมแล้วก็ขายของพรุ่งนี้ก็น่าจะคนเยอะสาธุเด้อคนหลายๆในเรื่องหมออื่นเด้อ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลนะ ทุกคนขารักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถึกหวยรางวัลที่หนึ่งเบลก็เช่นกัน ไม่แต่ว่ายังไม่ซื้อเลย กลับมาซื้อดอกบอไปซื้อเนี่ย เพื่ออรรถรสในการรับชม ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ